ล่องเห็ดล่องเบิงนะครับ
อันนี้คือ
คือเลี้ยงมดแดงคอนโด
อาหารยอดใหม่พ่ออยู่คอนโดเลยนะ
<laughs> อยู่คอนโดเลยครับบ่ต้องไป้ขึ้นต้นไม้สั้นสูงคือกันนะครับล่องเบิงพอล่องมึงมันต้องใส่ออกซิเจนมาให้แต่ว่าของพอบ่ได้ใส่ออกซิเจน
โอ มึงแน่ครับพี่น้อง ครับ ครับ อืม
เฮาจะเฮ็ดระบบน้ำตัวนี้ออกมาเพราะว่ามันจะเพิ่ม
จุดนี้มีหยังแหน่พ่ออ้าว
จุดในนี่ก็สิมี
อืมครับครับ
ครับหลังจากต้นไม้มันมีโฮมมีเงาแน่จังหน่อยนะครับเฮาก็เลยมาลงตัวนี้ครับที่เป็นร่องเห็ดร่องเบิงนะครับคือเลี้ยงมดแดงคอนโด
ครับ อันไหนพ่อ อาหารยอดใหม่พ่ออยู่คอนโดเลยนะ
<laughs> อยู่คอนโดเลยครับบ่ต้องไป้ขึ้นต้นไม้
โอ มึงแน่ครับพี่น้อง
สั้นสูงคือกันนะครับร่องเบิงพอร่องมึงที่แรกกันเอาสามอันนี่
ครับ ครับ
นะครับที่นี่ตัวมดแดงมันเข้ามาหลาย
ครับครับ
เฮาก็เลยเพิ่มมาอีกสามสามสามกับสามอัน
อุปอุปกรณ์มีหยังเนี่ยครับพ่อ
กามีนี่แหละครับผาแยงนี่ครับแล้วก็ตะข่ายหรือว่าถ้าบ่มีผาแยงเอาไม้ก็ได้แต่ว่าที่สำคัญเถียวผาแยงเพราะว่าเวลาเขาโยนเศษอาหารเข้าไปไว้ทั้งใต้ตะกะแตไอ้พวกมดแดงมันจะลงมากินมากินแล้วแนวอื่นมันก็จะบ่มาคาบไปนะพวก้เศษกระดูกเศษหยังที่สำคัญนะครับนานี่ตะกะแตนมันตาย
อืม ครับ โอ ตั๊กแตนตาย
ครับเขาก็เอามาใส่ในนี่มันแน่นะครับ
เป็นอาหารของหมดต่อบ่พ่อ
เป็นอาหารของมดต่อนะครับเออ
โอ้พ่อ
ตัวนี้นะครับ
แสดงว่าต่อยอดได้เด้นี่
ครับ
คือคืออาหารซากพืชซากสัตว์โดยเฉพาะซากสัตว์นี่เฮาเฮาให้หมดเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ให้หมดครับ
โอ
นี่มัน้กำลังขึ้นมานี่มันกำลังเป็นฝาขึ้นมา
พ่อครูครับยกตัวอย่างอย่างหนึ่งเนี่ยเอาน่าสนใจตัวนี้สมมุติว่าอุปกรณ์มีหยังแหน่พ่อเอา
ใช่ ครับอุปกรณ์ก็ลูกหลานเขากินขนมบ่
ครับ
ตัวนี้ขนมนี่เขากินเบิด้แล้ว
โอ อืม
เขากองขนมครับ
ครับ
มานี่
พ่อผูกไว้เลยเนาะ
ผูกไว้ครับผูกฝามันไว้
โอ้ อ๋อ
ผูกฝามันไว้เขากับนี่ครับหมุนเขาหมุนออกได้นะครับ
ครับ โอ้
นี่มันกระจอปองไว้นี่นี่
แน่
ตะกะแตนไอ้มดแดงมันสิเขาได้นี้ครับได้อาหารเลยเขานี้
โอ
นี่มดแดง้เขานี่
อันนี้มดแดงเขานี่
มดแดงเขานี้
อันอันนี้คือปองจอแล้ว
ปองจอไว้แล้วนะครับ
โอ้ทั้งในทั้งในเดี๋ยวพ่อ
ถ้า ทางในกับใบไม้ธรรมดา
ใบใหม่เนาะ
ครับบานถ้ามันมันสิไข่แล้วนี่มันสิเริ่มไข่อะไรนี่เขาใบไม้ออกครับ
ใบยัง อืม โอ้
ใบไม้ออกมันก็สิไข่ข้างในนี่แหละครับเต็มแล้วมันเริ่มติดฝาแล้วครับ
อืม
ตัวนี้ก็เอาใบไม้มาปิดเจ้าของไว้แล้ว
ครับครับ
มันเริ่มเป็นฝาเป็นหยังแล้ว
โอ้แสดงว่าเป็นฝาเนี่ยเพิ่นเริ่มไข่แล้ว
นะ มันสิเริ่มไข่ครับ
โอ้โดนปานใดเฮาจังเอาใบใหม่ออกพ่อ
การช่วงถ้ามันแห้งมันนั่นเนี่ยเขาก็ถ้ามันเป็นฝ้าเป็นหยังขึ้นมาเนี่ยเขาเอาไม้ใบไม้ออกเลย
อืม เอาใบใหม่ออกเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับมันก็จะมีไข่มีหยังขึ้นเริ่มไข่ขึ้นมานะครับ
อืม พ่อเลี้ยงมดนี่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่หรือว่ามาแนวใดพ่อ
เอามาแต่อยู่น้ำต้นไม้โลด <laughs> บ่ได้ซื้อ
โอ
<laughs> บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อ
้ เลี้ยงง่ายเนาะพ่อเนาะ
แล้วก็บ่ได้ขาย
ได้กินไข่
ครับที่สำคัญคือก้อยปลานี่มาเอาโลดนี่ก้อยกุ้งมาเอาโลดนี่มดแดงอยู่นี่บ่ต้องไปหายาก
เอาอยู่นี่ โอ้ ยบ่ต้องไปหาข้างหน้าเนาะพ่อ
บ่ต้องไปหายากยาก้
โอ
นะครับคอนโดมดแดง
ให้ให้ไร่นี่น่าสนใจคอนโดมดแดงนี่
ครับ
มีโอกาสขยายบ่พ่อเอา
ก็มีมีอยู่ครับ
เนาะ
ครับเพราะว่าแม่เพิ่นสิเฮ็ดต่อๆไปน้ำหม
ครับ
ครับคอนโดมดแดงนะครับเพราะว่าเบิ่งแล้วมันน่าจะประสบผลสำเร็จนะครับมันเริ่มสิออกไข่แล้วนะครับ
ครับพ่อใคร อืม ครับ
เพราะว่าถ้าเฮามีอาหารเนี่ยมันตัวนี้เศษกระดูกครับ
ครับ เพิ่นกินได้เบิดเนาะพ่อเนาะอืม
<laughs> ครับมันว่าแต่มีเศษกระดูกเศษ
ซากสัตว์เนาะพ่อเนาะ
ซากสัตว์ที่สำคัญคือของเฮาพวกไอ้ตั๊กแตนเสียชีวิตเอามาวางไว้เรียบร้อย
อืม โอ้ เป็นอาหารของมดต่อเลย
<laughs> ครับเป็นอาหารของหมดต่อ้
โอ สุดยอดครับ
เฮาเฮ็ดคอนโดไว้แล้วย่านมันไตออกทั้งพื้นเฮาก็หาแนวมาห้องนะครับตัวนี้ห้อง
ครับ
หยอดน้ำมันเครื่องเขา
อืมครับ
หมดลงไปบ่ได้นะครับถ้าหมดลงไปใส่ถือกับน้ำมันเครื่องนี่ซักเด็ดได้เขาโหลดเสร็จ
โอ้
บ่พอหานาที
ให้เพิ่นอยู่ในนี่เลยเนาะพ่อเนาะ
ให้เพิ่นอยู่ในนี่
โอ้
<laughs> มันจะขยายเองมันตัวนี้เป็น
ครับ ทางในพ่อเฮ็ดแนวใดครับพ่อนี่
กระผูกธรรมดานี่แหล้วครับนี่
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดไอ้ล้อมตะข่ายแยงผาลานเพื่อหยังครับ
ล้อมตะข่ายเพราะว่าเวลาเฮาเสียวตะกะแตนตายเขาเหือกระดูกเขานะ
โอ้
เป็นอาหารมัน
โอ้ทิ่มใส่นี่เลยบ่พ่อ
ครับทิ่มใส่นี่หมามันก็สิบ่ได้ญาติ
โอ
ตะกะแตนมันถ้าตะกะแตนเป็นตัวมันสิคาบขึ้นมากินพี่
้ โอ
มันสิ้คาบเข้ามาหาหั่งมัน
โอ้ต่อขึ้นมานี่เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับนั่นได้ใหม่
โอ้
เสียบไว้ <laughs> ครับ
ยพ่อออกแบบนี้เนาะวิศวะหมดเลยเด้ครับนี่โอ
ครับมันก็เฮ็ด้ไปซั่นแหล้ว
สุดยอดสุดยอดครับ
ครับ ลางเทื่อว่าบ่ได้หากินไก่นะครับ
อืมๆครับผมแหล่งอาหารปลอดภัยครับ
นี่ ครับครับก็มาย่ามจังน้อยฝนตกลิ้นนี่บ่อย่าไปหาดอกกระเจียวไก่
ครับ
ดอกกระเจียวบ้าน
มาเท่านี้ก็เป็นดอกกระเจียวอีกเนาะพ่อเนาะ
ดอกกระเจียวครับ
เป็นจุดเป็นจุดแนวกินได้ทุกอย่างเนาะพ่อปลูกแซมเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ปลูกเป็นป่าแหละครับ
โอ้แหล่งเรียนรู้อีหลี
ว่านาเกษตร
วนเกษตร
<laughs> ปลูกกับน้ำปลาแหล่งอาหาร
ครับผม
ในป่าครับ
ข้างๆก็เป็น
ละมุด
ละมุด
ครับก็มี
อืม
ละมุดนี่ดีหม่องหนึ่งคือเป็นตลอดปี
ครับ เป็นตลอดปีพ่อ
แต่ว่าบ่ดีหม่องหนึ่งคือมดมักแท้ๆครับ
มดก็ได้พอดีแล้วพ่อเลี้ยงมดขยายมดนำ
แต่การ ครับมา
แปลงกล้วยหอมคาเวนดิชเนาะพ่อเนาะ
ครับ เพียงกล้วยหอมความเป็นดีครับพี่น้องมาหาพ่อสิบ่แนะนำดอกบ่อยากให้เอาไปปลูกดอกหลายคนเอาไปปลูกแล้วว่าบ่มบ่ได้มันบ่มยาก ครับก็เลยพงต้องใส่ตู้เย็นบ่มนะครับ
อืมครับ ครับผม
ตัวนี้เป็นแหล่งอาหารปลาอาหารปลาอาหารกุ้งอาหารกบ
ครับพ่อ
อาหารหมูหมาเป็ดไก่คือแหนแดง
อืมแหนแดงอาหารทางเลือกบ่พ่อ
นะครับ อาหารเลือก
อาหารทางเลือกของ
ลดรายจ่ายเด้
ลดรายจ่ายโอ
ครับ ตัว้นี้ลงให้ปลากินให้
พ่อเฮ็ดไว้เป็นจุดเลยเนาะ
ครับใส่
มีเลี้ยงพ่อพ่อเลี้ยงหยังเพิ่มบ่ครับนี่
ในปูน อยู่ในอยู่ในนี่นี่มันกุ้งฝอยครับอยู่ข้างใต้นี่
ทางในมีอาหารกินได้นำ
ครับมีกุ้งฝอยอยู่ข้างในนี่ครับ
ครับ โอ้
กุ้งฝอยแต่ว่าถ้ายามมื้อแลงตาแดงก็สื่อสีเต็มขึ้นมา
แสดงว่าเฮาเสียไปก่อยบ่ยากเด้อพ่อนี่
บ่บ่พอได้กินอยู่นี่นี่แนวดักมันก็ได้
โอ้
ว่าเสียกุ้งไปก้อยก็ลงโลดนี่
โอ้ต้องไปไกลนะพ่อเนาะ
ครับจุ่มลงใน
เขามานี่ได้
น้องเฮาพอได้ปนโลดนะ
ได้วนเกษตรได้ทั้งประมงได้ทั้งโอ้ทั้งพืชและสัตว์ครับ
ครับ ครับ ตัวนี้พี่น้องเขาว่าเลี้ยงกุ้งเลี้ยงกุ้งใส่บล็อกปูนบ่ได้
ครับ
มาเบิ่งตัวนี้นี่พอลงกุ้งฝอยกับหอยขมลงน้ำกัน
ครับ
กุ้งฝอยหอยขม
กุ้งฝอยหอยขม
ครับ
มื้อนี้ครับพี่น้องไป
นี่
โอ้พอเฮ็ดไว้เป็นจุดที่ชัดเจนเป็นสัดเป็นส่วนดีเนาะ
ครับ เพราะว่า เพิ่มกุ้งนี่ มันต้องใส่ออกซิเจนมาให้
ครับ
แต่ว่าของพอบ่ได้ใส่ออกซิเจน
อืม
เขาจะเฮ็ดระบบน้ำตัวนี้ออกมาเพราะว่ามันจะเพิ่มออกซิเจนในน้ำจุดในนี่ก็สิมีกุ้ง
จุดนี้มีหยังแหน่พ่ออ้าว เริ่มตั้งแต่เฮ็ดโครงสร้างบ่อบ่พ่อ
โครงสร้างบ่อครับ
อื ม
โครงสร้างบ่อขึ้นมาแล้วก็ เฮ็ดจังไดมันจังสิจืดน้ำมันจังปูนมันจังสิบ่เฮ็ดให้สัตว์เลี้ยงเขาตาย
ครับ
นะครับ เฮาก็เอา น้ำใส่มือหนึงเอา น้ำส้มสายชูมาลงปล่อยสองคืน
อืม ครับ
แล้วก็ปล่อยน้ำถิ่มแล้วก็เอามาลงมาเอาจอกเอาแหนมาลงครับบาด
ครับ
เฮ็ดจังไดก็บ่ตาย
ออกซิเจนหมุนวนน้ำอยู่นี่เลยแม่นบ่พ่อ
อยู่ในนี่ครับ
โอ
ตัว้นี้สิเฮ็ดให้เกิดออกซิเจนแล้วก็เฮ็ดให้กุ้งไข่
อืม
ขยายพันธุ์เอง
อุปกรณ์มีหยังแหน่พ่อในการเฮ็ดน้ำวนแนวนี้ครับ
น้ำวนตัวนี้ก็มีตัวนี้แหล้วนี่
โอ้
เครื่องเงิน ออกซิเจนน้อยๆพอถิ่มลงไปในนี้
อ๋อ อืม
แล้วก็มาใส่ครับ ทอหกหุนสี่หุนแล้วแต่เราใส่
ครับ อืม ครับ
ต่อเข้ามาเส้น
โอ้
ต่อน้ำเข้าไปมันก็จะขึ้นวน
พ่อ เฮ็ดเองเลยบ่ครับนี่
เฮ็ดเองครับ
โอ้
<laughs>
สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ ทั้งเทิงเราก็มุงไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับขมุ่งไว้ครับหนา แดดมันเกินไป
กุ้งฝอยหอยขมเนาะพ่อ
ครับตัวนี้กุ้งฝอยหอยขมหอยจุบเพิ่นว่าเลี้ยงใส่ปูนอย่ามันตายบ่ตาย
หอยจูบ บ่ตายเนาะพ่อเนาะ
ครับมัน กินเกาะน้ำมันนี่
มีวิธีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่มออกซิเจนให้มันนะ
อืม เราเปิดตลอดมื้อเลยบ่พ่อ
ตัวนี้ก็เปิด มื้อละสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงครับ
เป็นช่วง
ครับแม่นครับ
โอ้
มันใส่ได้
โอ
แต่ว่าตัวนี้นี่บ่ได้ใส่ออกซิเจนยากนี่
้ ครับ
อันยาเพิ่น
อื
<coughs> ตัวนี้เป็น
ม
<coughs> ปลาดุก
อันนี้ปลาดุกบ่พ่อ
กับหอยเชอรี่
อู้
อยู่ในนี่มีปลาดุกหอยเชอรี่แล้วก็ปลาเข็ง
อยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับอยู่ในนี่
โอ้
<laughs> เออ
เบิ่งแหน่ครับพี่น้องครับ โอ้ใหญ่เลยเด้พ่อ
ใหญ่ล่ะครับ
ปลาดุก เอ่อ พันธุ์ใดครับ
ปลาดุกไอ้บิ๊กอุยครับ
บิ๊กอุย
ครับ
โอ้ ยกกำลังฮิตเนาะพ่อเนาะ
ครับกับพ่อได้ปน
เลี้ยงหลายปานใดพ่อ
<laughs> อยู่ในนี่บ่อนี่มีอยู่ห้าร้อยตัวครับ
ห้าร้อยตัว
ครับ
บนพื้นที่ขนาดบ่อกว้างเท่าไหร่ครับผม
กว้างนี่สองเมตร
สองเมตรยาวประมาณ
สองยาวสามเมตรครับ
ประมาณสามเมตรเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มุงไว้เนาะพ่อเนาะ
มุ่งไว้ครับ
สาเหตุที่มุงคือเพิ่นเรื่องแดดนี่
ก็ บ่ให้มันแดดแห้งล่ะครับครับ
อ๋อ
เวลาเราสิ เพิ่มออกซิเจนเฮาก็เอาอันตัวนั้นละมาย้าย ตัวนั้นย้ายมานี้
จุ่มนี่จุ่มนี่บ่พ่อ
<laughs> จุ่มนี้ไก่วนอยู่ในนี่น้ำบ่ต้องไปเอาน้ำมาจากทางอื่นเด้
อ๋อ อืม
น้ำวน อยู่ใน
โอ้
นะครับ
น้ำก็สิสะอาดแล้วก็มีออกซิเจนเนาะพ่อเนาะ
มีออกซิเจน
โอ
กุ้ง้หอยปูปลามันก็จะบ่ตาย
ครับ
นะครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
ให้แค่มื้อละสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
ครับ
นะครับ เอาพืชน้ำมาลงมานะครับ
อืม ครับ โอ้ มีโซลาร์เซลล์อย่างดีครับพี่น้อง
ครับ
โอ
ครับย่ำขึ้นครับโซลาร์เซลล์ไฟตัวนี้ออกมานะครับ
้ ครับ
แมง
ครับ
พวกมดพวกพวกแมงแมงเมาแมงหยังมานี่
ครับ
เฮาบ่ต้องให้อาหารมื้อใดแมงเมามานี่บ่เรียบร้อยสบายมันโลดนะนี่ครับ
ครับ <laughs> ได้อาหารฮอดกลางคืนพร้อมนะพ่อ
ครับ
โอ้ พ่อวางแผนดี
ตัวนี้เป็นบ่อกบครับ แต่ก่อนนี่พ่อเฮ็ดใส่แบบกะละมัง
อืม
บัดที่นี่ ไปเบิ่งของหมู่ หมออำพรบริเวศ
ครับ
อยู่บ้านหนองไห้
ครับ
เธอเฮ็ดแบบนี้ก็เลยว่าพอว่าสิขยายพันธุ์เอง
อืม
ตัวนี้กบ
ครับ
สิ้นปะกาว่าเบิดฝนนี่เสียวพ่อพันธุ์มาไว้บอกนี่
โอ้
แม่พันธุ์ไปบอกนั่น กาว่าตกเดือน เมษาพฤษภาฝนใหม่
ครับ
เฮาเอามาลงนี่ เอาลูก
อืม
เอาลูกหวก เพื่อว่าเฮาสิขยายพันธุ์เพราะว่าสิเฮ็ดรอบๆให้จักสี่ห้าบ่อ
อันนี้คือการวางแผนในการเลี้ยงกบ
การวางแผนการเลี้ยงกบ
ครับครับ
บ่ต้องไปซื้อหวกซื้อ
อืม
ไอ้กบน้อยเขา
โอ้ แต่ว่าผมสิเว้านำพ่อครูอยู่เด้อ ครับผม
<laughs> ครับ
พ่อล้อมอย่างดีเนาะ
รอบตัวนี้กันงูเด้
โอ้
ตัวนี้นี่ถ้ามีงูกบนี่ถ้ามีงูเข้าไปนี่อยากเบิด เพราะฉะนั้นตัวนี้นี่
อืม
งูเข้าไปติดอย่างเดียว
ครับ
ตะข่าย ถ้าไผมีงูมีหยังหลายๆเอาตัวนี้ไปล้อมนี่ เบิดบ่มีงูเลย
ครับ โอ้ ซอยได้หลายเนาะพ่อเนาะ
ครับซอยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
ถ้าโอ้ตัวนี้กันงูได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ครับครับครับ เพราะว่าอยู่ในป่าเราก็ต้องป้องกันไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นครับครับ
พอถิ่มกล้วยลงนี่คือจุดประสงค์หยังครับนี่
ทิมกล้วยลงเพราะว่าเฮาปรับสภาพน้ำเด้เพราะว่าตอนเทปูนใหม่ๆมันต้องปรับสภาพน้ำเพื่อว่าให้ให้ไอ้ปูนนั้นเบิดเบิดกรดเบิดหยังออกเป็น
ครับ อ๋อ อืม
ของปูนนั่นละ
ลดความเป็นกรดเป็นด่างเนาะพ่อเนาะโอ้
ครับก็มานี่จะเป็นปูป่ะปู
อันนี้คือเขาย้ายจากบ่อนนั้นมาเป็น
ครับ <laughs> ปูกำแพงแสนครับ
อันนี้ปูหยังพ่อ โอ้
มันหลีอยู่นำหมู่ใดแหล้ว
อันนี้คือหม่องปูอยู่ปูหน้าหรือปูแนวใดครับนี่
ปูกำแพงแสนได้
ปูกำแพงแสน
ครับได้ต้องขอบคุณในหนุ่มเกษตรยุคใหม่
ครับ
เกษตรฟาร์มยุคใหม่นั่น
อยู่ทางไหนพ่อ
อยู่ไอ้ยโสครับเพิ่นเอามาฝาก
อ๋อ ครับ
เออเพิ่นเอาฝากหลายได้เพิ่นให้มาแต่มันหลีอยู่ในใต้นี่ละ
บ่เป็นหยังพ่อ แต่ว่าที่แน่ๆคือมีปูอยู่แล้วเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
ครับครับครับ
ไปจอกหลอกใจแลกันละทางก็ได้
ครับ เพราะ
นี่ได้เลย ขั้นแม่นหนาฝน ขั้นปลูกใส่ทอขั้นบ่มีน้ำหดก็จังซี่เด้เหี่ยวไว้เลยเด้
ครับ
เออที่สำคัญบักฮุงใส่อาหารบ้านเฮา
อู้
ตำฮุงทอดปลาซะเนี่ยเออ
อู้มาโดกแท้พ่อ
ครับ
ป๊าดเบิ่งนี่ครับพี่น้องครับ
เออ
พันธุ์ใดครับนี่
บักฮุงบ้านเฮานี่ละ
ของบ้านเฮา
ครับ
โอ้ ใส่ปุ๋ยยังพ่อ
มันบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเด้เพราะว่าดินมันสมบูรณ์อยู่แล้วคิดว่า
อื ม
ว่าดินมันเนี่ย เอาจากเศษพืชเศษหยังนี่ละเศษหญ้าเศษหยังนี่ละมาใส่
พอครู่สังเกตว่า หวยขี้กระเดือนคือหลายเด้อพ่อ
หลายแล้วดินมันบ่ได้
เกิดเกิดจากหยังครับ
มันบ่ได้ใส่ฝุ่นบ่ได้ใส่ยาเด้ ครับ
ขี้กระเดือนนี่เป็น
เป็นตัวพรวนดินให้ต้นไม้เด้
สิ่งสำคัญเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
โอ้
เฮาบ่ได้ไปพรวนให้มันเด้มันพรวนเองมันเด้
เนาะพ่อเนาะ
เออบ่ได้
โอ้ ย
ขี้กระเดือนนี่ <laughs> หลายคัก
ดินสิค้ำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
สังเกตว่าหม้องใดมีขี้กระเดือนเนี่ยเพิ่นบอกว่าความอุดมสมบูรณ์ของดินสิดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
เออยามมื้อแลงก็ คันอยากกี่โปมก็บ่ยากเด้นี่ เป็นขวยกี่โปมห้องอีดออกมาเอาโลดเด้นี่
หวยจีโปมก็มี
<laughs> ขวยกี่โปม
อู
มันสมบูร้ณ์เด้
เบิ่งแน่ครับ
บอกง่ายๆว่าเฮาบ่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อม
ครับ
นี่ครับ กล้วยญี่ปุ่น
นะ นี่ก็ควายชีโปมนะพ่อเนาะ
มันเกิดความสมดุล
อืม
เกิดความสมดุลในป่าเนาะ
บอกง่ายคือมาหมองนี้มีแต่แนวกินได้พ่อ
มีแนวกินได้
ทั้งพืชและสัตว์ครับ
กินได้ใช้สอย
อันนี้ บักฮุ่ง หน่วยใหญ่กว่าลำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อุ้ย
บ่ได้คำไปอยู่
นี่ครับพี่น้อง
อย่ามัน นอนอยู่ แม่ว่าให้มาคำหลายมือแล้ว
จัดระบบให้เพิ่นซอยนี่เลยพ่
ครับ
อย่านก้นน่ะนะ
อย่าอย่าเพิ่นนอน
ครับ โหนะบักพริกข้างบ่อ
ตัวนี้ก็ว่าสิลงกุ้งฝอยนั่นล่ะเตรียมไว้
ปลา
เพราะว่ากุ้งฝอยสิขยายจากบ่อนั่นมาลงบ่อนี่
ปลาหมอบ่พอบ่นี่
ที่ที่แรกปลาหมอพอเอาออกเบิดแล้ว
ดั้งเดิม อืมมีแต่เนื้อแดง
และ มีแต่แหนแดงว่าสิเตรียมไว้ลงกุ้งฝอย
อืม กุ้งฝอยนะพ่อเนาะ
ครับบ่อนี่
กุ้งฝอยหอยขม
ครับสิลงกุ้งฝอยเพราะว่ากุ้งฝอยขยายตัวเร็ว
โอ้ ครับ
เร็วแห้ง
โอ้ มีเบิดซุอย่างเนาะพ่อเนาะ
นะครับ กับพ่อปานนันลา
แสดงว่าเกษตรผสมผสานนี่ทัศนคติของพ่อคูณนี่คือ เป็นหลายรายการนะพ่อ
หลายรายการครับ ซ้ำมัน พ่อว่าหนเราว่ากินได้ใส่สอย
ครับ
เอาอย่างมากินได้ใส่สอยแล้วก็สมุนไอ เศรษฐกิจแล้วก็ไอ
ครับ
สมุนไพร
อืม
สมุนไพรนี่ก็บ่ธรรมดาเด้
ครับ
คือว่าเวลาเฮาครอบครัวของเฮานี่เนาะ สมุนไพรนี่คือหนึ่ง
ครับ
ปวดหัวเป็นหวัดเป็นไดเป็นหวัดเป็นไดคือใส่ฟ้าทะลายโจร
ครับ
เออฟ้าทะลายโจรก็เรียบร้อย
อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าท้องอืดท้องเฟ้อ
อืม
ก็มาใส่ขมิ้นตัวนี้เอ้ย
ขมิ้นบ่พ่อ
ขิงนี่
โอ้ขิง
บ้านเฮานี่
โอ
กินกับ้แกงหน่อไม้เฮ็ดให้ ท้องบ่อืดนี่
ครับ
กินนี่ เป็นยาระบายพอ
อื
นะครับตัวนี้
ม
เป็นสมุนไพร
ครับ
ที่สำคัญมีอีกตัวหนึ่งคือราชสิงห์พวกเป็นวิงเป็นเวียน
โอ้
ที่พ่อจะพยายามจะเฮ็ดเป็นสวนสมุนไพรอีก
ครับ
ล็อกหนึ่ง เพื่อรักษาเจ้าของนั่นละ
อืม ครับครับ
เพื่อว่าครอบครัวเฮา
ทรัพย์ในดินนะพ่อเนาะ
ครับ <laughs> นี่ต้นย่างกำลังสิใหญ่
พูดนะครับ
ครับต้นยุ่งต้นย่าง
ดิน
<laughs>
เป็นองค์ประกอบสำคัญของการเฮ็ดเกษตรที่ที่ที่พอมีวัตถุดิบที่มีค่าเนาะพ่อเนาะอยู่นี่เนาะ
ครับดินที่สำคัญคือน้ำ
น้ำ
กับเกษตรนะครับจะประสบผลสำเร็จหรือบ่ประสบผลสำเร็จก็ขึ้นอยู่กับดินกับน้ำนี่ล่ะ
ครับพ่อ
ดินนี่ถ้าเฮามาใส่สารเคมีหลาย
ครับ
นะครับดินเฮาก็จะเสีย ไอ้
อืม
สิ่งแวดล้อมคือทั้งหมดทั้งแมงทั้งใส่เดือนใส่หยังนี่ที่มันจะจะตาย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีเฮาก็จะเป็นพวก สิ่งมีชีวิตทุกอย่างคือบอกว่า
อืมอืม
ไม่เบียดเบียนตนเอง
ครับ
ไม่เบียดเบียนผู้อื่น
ครับ
และที่สำคัญไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อม ครับนี่คือ
อืม
จะพยายามปรับใส่อยู่ในสวนนะครับเพราะว่าเราจะบ่เบียดเบียนกัน
ครับ
อันใดขึ้นมาเราก็ใส่กันไป
อืม สุดยอดครับพ่อ
ครับเพราะว่าให้มันอยู่ให้มัน
อืม
มันอยู่ร่วมกันได้นะครับ
ครับ พ่อครูครับ
ครับ
ท้ายที่สุดนี่ฝากอิหยังถึงพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องราวของเกษตรผสมผสาน ทั้งบ้านนะครับผม
ครับพี่น้องครับที่สำคัญผม อยากจะขอบคุณท่าน หนุ่มโพไซ
ครับ
ที่นำนโยบายของรัฐบาลมาปรับใส่ครับเรื่องนวัตกรรมนะครับเพราะว่าถ้าหนุ่มโพไซบ่มานำเสนอนวัตกรรมออกสู่โลกภายนอกออกสู่กลุ่มภายนอกนะครับก็จะบ่ฮู้จักว่าจุดใดมีความสำคัญจุดใดดีนะครับเพื่อจะไปตอบสนองกับรายได้
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
นะครับถ้าตัวเฮาเฮ็ดแผนการตลาดมาดีแผนการตลาดมาดีแล้วก็มานวัตกรรมได้ผล
ครับ
รายได้ก็จะเกิดเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเฮ็ดเกษตรอันใดดีๆนะครับถ้าอยากติดต่อให้หนุ่มโพไซหรือว่าทีมงานที่เพิ่นมีนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อที่จะกระจายนี่ก็ลองติดต่อเบิ่งนะครับเราก็จะเพิ่มรายได้ที่สำคัญคือเกษตรทุกคนนะครับอย่าเบียดเบียนตัวเองอย่าเบียดเบียนผู้อื่น
อืม ครับ ครับ ครับ
และก็อย่าเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมครับ
ครับ
เบียดเบียนตัวเองเป็นอย่างไร
จั่งใดพ้อ
จังคือว่าถ้าเบียดเบียนเจ้าของนี่คือว่าเฮ็ดเกินแฮงเจ้าของ
อื
<laughs> เออโอ้เจ้าของมีแค่สองคนในครอบครัว
ม ครับ
เฮ็ดสิบไร่เศร้าไร่ <laughs> มันเฮ็ดไปบ่ได้
ครับๆ
เจ้าของก็จะ
อืมเกินแรงเนาะพ่อเนาะ
เมื่อยจะ เกินแฮงครับเพราะฉะนั้นให้เบิ่งเจ้าของคือตัวหนึ่งคือว่าสามเบิ่งคือพ่อว่าล่ะเออ
อืม อื ม เบิ่งเจ้าของ
เบิ่งเจ้าของเบิ่งผู้อื่นแล้วก็เบิ่งสินค้าเฮา
ครับ ครับ
นะครับทีนี้การเกษตรนี่คืออย่าเฮ็ดเกินกำลังนะครับเฮ็ดแต่พอเหมาะแล้วก็
ครับ อืม
ให้มันอยู่ในแวดวงที่ว่ากินได้ใช้สอยนะครับพอซ้ำนี้
ครับ อืม
หลังจากนั้นเฮาก็จะมีเก็บมีจ่ายต่อไปนะครับถ้าแม่นเฮาเฮ็ดเกินกำลังแทนที่เฮาจะได้กินได้ใช้เป็นล้มเหลว
ครับผม อืมโอ้
ถอดใจ <laughs> ถ้าเฮ็ดนี่ก็บ่ได้เฮ็ดนั่นก็บ่ได้
ครับ
เมื่อยถอดใจเลยเศร้าเลย
อืมท้อแท้เนาะพ่อเนาะ
นะครับ ท้อแท้นะครับ
อืมแม่นความพ่อว่า
ถ้าเฮาเฮ็ดจากน้อยๆไปนะครับเฮาก็จะมีกินมีอยู่มีใส่นะครับมีกินมีใช้มีอยู่แล้วก็ร่มเย็น
ครับ อืม โอ
นะครับนี่คือผมจะขอฝากนะครับที่สำคัญก็คือทีมงานนะครับผู้ฟังผู้เบิ่ง
้ ครับ ครับ
นะครับให้ลองๆติดตามเบิ่งนะบ่ว่าจะเป็นหนุ่มโพไซติดตามเบิ่งนะครับบ่ว่าจะเป็นบ่าวสลามเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆเพื่อขยายของเฮา
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับผมก็ขอขอบคุณทีมงานทุกส่วนทุกหน่วยงานนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็นำสิ่งดีๆมาสู่บ้านสวนสว่างเนตรครับ
ครับ มื้อนี้ขอบคุณพ่อครูต้นแบบอีหลีครับ
ครับ
ทางอำนาจเจริญเฮานะครับ มาเบิ่งแล้วเป็นตะวันซ้อนเนาะพ่อเนาะ มีหลายอย่างหลายแนวนะครับ
<laughs> ครับ
ถ้าพี่น้องอยากมาเยี่ยมมาชมมายามก็มาได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ยินดีแม่นบ่ครับ
พิกัดที่จะมาเยี่ยมมายามนะครับบางคนว่าจักอยู่หม่องใด
ครับ
นะครับคือบ้านผมเข้าง่ายๆครับจากอำนาจเจริญมาตัวจังหวัดลงมายี่สิบ ยี่สิบสองกิโล
ครับ
นะครับคือบ้านภูเขาขามตำบลคึมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า หก สอง หนึ่ง ครับถ้ามาบ่ถือก็โทรหาแม่บ้านผม
ครับ
เพิ่นก็ส่ง location ให้
อื
นะครับ
ม
มาลงสวนเลยนะครับซ้ำนี่
ครับ มาฮอดจอดถึงเนาะพ่อเนาะ
ครับผม <laughs> ครับผม
ศึกษาดูงานได้ ครับผม มื้อนี้ขอบคุณพ่อครูวอนสว่างเนตรหลายๆครับ
ครับ
บ้านสวนสว่างเนตรวนเกษตร
ครับ
ตัวอย่างอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ